안녕하세요นะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีในคลิปนี้ลุงก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมจี้ใหม่อย่างจี้ประตูมิติสับเปลี่ยนนะครับผมซึ่งลุงยังไม่ปิดอีเวนต์เหมือนเดิมนะครับผมลุงมีแค่จี้ทดลองของน้องเนาะที่ได้จากการเล่นก่อนที่อีเวนต์จะมานะครับผมแล้วก็ความสามารถของจี้ทดลองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับจี้จริงๆเนาะจี้จริงๆเขาจะมี เลือกทอยข้างหน้ากลับไปข้างหลังแล้วก็วาร์ปพื้นที่ที่ทอยได้ใช่ไหมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นการก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีเนาะถ้าความสามารถวาร์ปติดนะครับผมแต่อันเนี้ยมันไม่มีมันไม่มีก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีเนาะมีแค่เดินทอยข้างหน้ากับทอยข้างหลังแล้วก็เลือกไปยังตำแหน่งที่ทอยได้นะครับผมมีแค่นี้เนาะแลนด์มาร์คไม่มีแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราจะเอามาเล่นกับน้องซิดเนาะเพราะว่าน้องซิดสามารถก่อสร้างแลนด์มาร์คได้ไวอยู่แล้วเราจะเอามาแค่ความสามารถเลือกไปยังพื้นที่ที่ทอยได้นะครับผมถ้าน้องซิดเลือกไปยังพื้นที่ที่ทอยได้ลุงคิดว่าน้องซิดน่าจะโหดยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเนาะโอเคเรามาลองดูกันดีกว่านะครับผมว่าจี้ใหม่อย่างจี้ประตูมิติสับเปลี่ยนซึ่งเป็นของทดลองนะครับผมกับน้องซิดจะโหดหรือไม่และจี้นี้จะน่าหาแบบใช้เพชรจริงๆหรือเปล่า Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กันในห้องทดลองเนาะในห้องทดลองนี้นะครับผมถ้าเป็นการ์ดทดลองหรือว่าจี้ทดลองนะครับผมเอามาเล่นในห้องนี้จะไม่เสียจำนวนจำกัดเนาะอ่า ดังนั้น easy นะครับผมเล่นชิวๆทำความคุ้นชินกับจี้ใหม่ก่อนก่อนเอาไปเจอกับคนจริงๆเนาะ โอเคคิดว่าน่าจะได้เห็นนะครับผมเปอร์เซ็นต์น่าจะไม่เยอะเท่าจี้ที่ถูกปลุกแต่น่าจะออกอยู่เนาะอ๋อออกอยู่แปลว่าออกนะแต่พยายามหน่อยก็แล้วกันโอเคลุงจะพยายามทอยเบิ้ลบ่อยๆนะครับผมเราจะได้นี่ไงตาแรกมาก็ออกเลย อ่าพอออกเสร็จแบบนี้นะครับผมฮึบฮึบ โอเคเลือกไม่ออกถ้าเลือกไม่ออกถ้าเป็นจี้จริงๆนะครับผมเราจะไม่สามารถก่อสร้างแลนด์มาร์คได้เนาะเราแค่เลือกเดินไปข้างหน้ากับข้างหลังแค่นั้น อ่าฮะโอเคแล้วก็ปึ๊บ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 เมื่อกี้ก็ออกนะครับผมแต่เราเลือกที่จะทอยไปข้างหน้าเนาะก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาละ อืม โอเคเนาะก็ซื้อต่อเมืองของเรานะครับผมแต่ไม่ได้มีปัญหาถ้าเราเลือกทอยไปข้างหลังได้เราจะทอยสองนะ โอเคเราจะทอยสองนะครับผมไปข้างหลัง อือหือไม่ได้นะครับผมแล้วก็ไม่เลือกด้วย ก็ไม่เป็นไรรวมแลนไปจบ turn เฮ้ยน้องดูไม่มีอะไรเลยอะน้องดูแบบจืดชืดมาก ไหนขอทอยเบิ้ลสองดิ โอเค เลือกไหม ก็ยังไม่เลือกนะครับผม อืม ลุงเริ่มคิดละว่าจี้เนี้ย เปอร์เซ็นต์มันจะพอๆกับ จี้ธรรมดาเนาะ ถ้าเราปิดจี้ธรรมดามาอาจจะไม่น่าเล่นเท่าที่ควรนะครับผม อ่า โอเค เฮ้ย อุตส่าห์ใส่มา บิน แปดสิบห้า เปอร์ไม่ออก บินรอบโลก ลุงเริ่มคิดแล้วนะ ลุงเริ่มคิดแล้วนะ ว่าเกมมันจะไม่อวยลุงเลยเหรอ เฮ้ย นี่เราทำคลิป เราทำคลิปรีวิวจี้ใหม่นะเนี่ย ไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับผม คลิปลองเล่นดูเนาะ โอเค ไม่น่าหาเลยเนาะ อ่ะ ดูจากการเล่นครั้งแรกนะครับผม ก็รู้เลยว่าไม่น่าหา อ่ะ เดี๋ยวลองทอยข้างหลังนะ เพราะว่าเราจะวิกแถวสองเนาะ โอเค ยังไม่เลือกนะครับผม สุดยอดจริงๆ อ่ะ แล้วก็ลองทอยไปข้างหน้าสิบสอง ดูซิว่าจะเลือกหรือเปล่า ก็ยังไม่เลือกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย จี้นี้ไม่น่ารอดแล้วนะครับผม ยังได้สิบสอง วาร์ปไหม เฮ้ย ก็ยังไม่วาร์ปว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว แบบนี้ไม่ได้ดิ มันจะทำให้ความน่าหาของจี้มันไม่น่าหานะครับผม ลุงไม่สามารถตกคนดูที่จะหลอกล่อให้ทำคลิป ไม่ใช่สิ จะ จะหลอกล่อให้ทำอีเวนต์จากคลิปนี้ได้ แย่จัง <laughs> เคเคเค อ่ะ เดี๋ยวลุงทอยเบิ้ลสองนะ เดี๋ยวลุงทอยเบิ้ลสองนะ ปึ๊บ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  อืม เดี๋ยวไปเล่นกับคนจริงอ่ะ อาจจะแบบดีกว่านี้ก็ได้เนาะ อันนี้เราลองให้ดู skill ของจี้นี้ก่อนนะครับผม สอง ก็ยังไม่วาร์ปอ่ะ มันมีปะ มันมีนะ ก่อนหน้านี้ลุงเล่นอ่ะ มันมีนะ แต่ตอนนี้มันไม่มีนะ เค สิบสอง นะครับผม ก็ยังไม่มีว่ะ สุดยอด เฮ้ย แล้วยกเว้นข้ามทางไม่ออกเหรอ ลุงว่าแปลกๆ ยกเว้นข้ามทาง แปดสิบ เปอร์ไม่ออก บิน แปดสิบห้า เปอร์ไม่ออก วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของลุงนะครับผม ถ้าเกิดว่าไปเจอกับคนจริงๆอ่ะ ลุงเกรงว่านะ ลุงเกรงว่าลุงจะแพ้เพราะว่าความสามารถของ skill ไม่ออก มากกว่าแพ้ที่ จี้มันไม่โหดนะครับผม อืม น่าสนใจน่าสนใจมาตานี้เรามาจัดกับคนจริงๆดีกว่านะครับผม มาเจอน้องซิดเหมือนกันด้วย แล้วซิดนะครับผมในเซิร์ฟนี้เนาะ ถ้าเป็นที่ถูกปลุกนะครับผมน้องจะไม่มีออร่า แต่ถ้าเป็นที่ไม่ถูกปลุกนะครับผมน้องก็ไม่มีออร่าเช่นเดียวกันนะครับผม จะพูดทำไม เราจะแยกน้องซิดไม่ออกนะครับผมจนกว่าจะกดดูโปรไฟล์ของเขาเนาะ อ่า ประมาณนี้ อืม อ้าว คนไทยนี่ เออ อลุงกำลังทำคลิปอ่ะอ่อนให้ลุงหน่อยดี ไม่ได้นะครับผมเขาดูเหมือนจะเต็มจัดหนักเนาะ ซึ่งโอเคเรามาสู้กันแบบแฟร์ๆนะครับผมลุงเราไม่รู้จักลุงลุงก็ไม่รู้จักเราเนาะ อ่าเราจะมาอ่อนกันให้กันไม่ได้ วาร์ปนะครับผม จะวิแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะวิแล้วเหรอเฮ้ยใจเย็นใจเย็นได้ปะ ใจเย็นได้ไหม เฮ้ยคนไทยด้วยกันน่ะใจเย็นดิ โอเคทอยสี่นะครับผมแล้วก็ไม่เลือกเหมือนเดิมเนาะวาร์ปมาตรงนี้นะครับผมตัดเมืองเขา โอเคยกเว้นข้ามบรรทัดของ board paint แล้วเราก็ย้ายมาตรงนี้ อ่าย้ายมาตรงนี้เสร็จนะครับผมแล้วก็ย้ายมาตรงนี้อีกทีนึงเอาไม่ย้ายแล้วหรอแต่เราจะทอยเบิ้ลสองนะครับผมแบบนี้เนาะ อืมได้สี่นะครับผมแต่ไม่เป็นไร เราจะอ่ะใช้ไป ตัดการ์ดเหรอ มีตัดการ์ดก็ไม่บอก <laughs> แล้วทำไมบอร์ดของเรามันไม่ยกเว้นค่าผ่านทางอ่ะเนี่ยอีกแล้วนะเนี่ยแล้วก็มาเลือกตอนเนี้ยเลือกตอนที่จะแพ้นะครับผมเราก็เอาไว้ทำอะไรไม่ได้นอกจากต่อยเขา โอเคไม่มีเงินนะครับผม แล้วก็อ๋อฮะจ่ายมา แล้วเขาน่าจะทอยสิบสอง สิบสองแล้วทำการดูดเราเนาะ อืมขนาดนี้ยังยังแพ้ซิดเลยอะ ลุงรู้สึกว่าลุงลุงเข็ดหลาบกับจี้นี้แล้วอะสองตาแล้วนะ ขนาดของทดลองนะครับผมของทดลองจริงๆอ่ะน่าจะตกผู้เล่นให้อยากได้ของจริงเนาะแต่ของทดลองในครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่า ไม่โอเค no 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 oh no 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 โอเคสิบเอ็ดนะครับผมเขาจะวิ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะทอยสิบสองนะครับผมเพื่อที่จะต่อยเขาไปเมืองของเราเนาะเพราะว่าเขาอ่ะไม่มีการป้องกันนะครับผม โอเคปุ้งอ่า easy อ่านปากของลุงนะครับผม easy อ่ะทอยสิบสองอีกรอบนึงถ้าได้สิบนะครับผมก็กดล้มซะ <laughs> ง่าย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 ๆเราทำเรื่องให้มันยุ่งยากทำไม โอเคกดไปปับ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  อ่าแล้วก็น่าจะต้องทอย อัน อันเจ็ดก็ได้อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดทอยเจ็ดก่อน โอเคทอยเจ็ดปุ๊บนะครับผม แล้วก็วางมาตรงนี้ แล้วก็กดก่อสร้างไป เรียบร้อย จบเทิร์น อ่าเดี๋ยวก็ต้องใช้การป้องกันนะครับผมตอนนี้เขาก็ทอยสิบเพื่อต่อยเราต่อยได้เลยเหรอ เฮ้ยไม่เกรงกลัวอะไรหน่อยเลยเหรอ เก้าสิบเปอร์นะเนี่ยเก้าสิบเปอร์ป้องกันต่อยนะ เฮ้อโอเค เราแพ้แล้วนะครับผม อ่ะ อ่ะจี้นี้นะ ดูจี้ใหม่นะ นี่จี้ใหม่นะเนี่ย เฮ้ย จริงวะเนี่ย จริงจังบอก อีกตาหนึ่งนะครับผม เรามาเจอกับน้องราเนาะ ลุงคิดว่าน้องราคนนี้น่าจะเป็นบอทนะครับผม เพราะว่าลุงแพ้มาบ่อยเนาะ เขาก็จะส่งบอทมาให้ลุงนะครับผม ให้ลุงชนะ ถ้าลุงยังแพ้อีกนะครับผม เขาก็จะลบ ไอ ดี ลุงทิ้งเนาะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ไม่น่าเล่นแล้วนะครับผม ล้อเล่น แต่ก็ชนะแหละ น่าจะชนะแบบ อืม อ่า ทุ เขา เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุ ทุลัง ทุ ทุรนทุลัง เหรอ ทุเรศทุลัง ไม่ใช่ทุเรศทุลังอะ อะไร อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรที่แบบไม่ค่อยราบรื่นนะครับผม ทุรนทุลังหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่เก่งภาษาไทยด้วย โอเค อ่ะ วาร์ปนะครับผม ที่แบบนี้ออกบ่อย อ่ะ ที่แต่เมื่อกี้ไม่ออกเลยนะ อ่ะ วาร์ปทงวาร์ปแถวก็ไม่ออกนะครับผม อ่า มีพิรุธอีกแล้วนะ เกมเศรษฐี โอเค อ่ะ แล้วก็เราสามารถทอยเบิ้ลไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อยเขา ปุ้ม ไม่ต่อย อืม อ่ะ วนจุดสตาร์ทก่อนก็แล้วกัน ไม่รู้ไม่รู้ว่าบอทเขาจะรวมแลนหรือเปล่า เอาวิธีการสังเกตบอทง่ายๆนะครับผม คะแนนเขาจะใกล้ๆเคียงกับเราเนาะ อ่ะ สามแสนเจ็ด นะครับผม อันนี้ก็ประมาณ สามแสนสี่ และการเล่นก็จะใกล้เคียงกัน อ่ะ ใกล้เคียงกัน แล้วก็ดูจากจี้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าคนปกติเขาไม่ใช้จี้แบบนี้แล้วเนาะ แล้วเขาก็จะทอยแบบทอยไวมากนะครับผม อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นบอทแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราล้มเขานะครับผม เขาจะไม่ทำการกู้เนาะ เขาจะล้มไปเลยนะครับผม อันนี้คือบอท เอ้ย นี่ไง ประโยชน์ ประโยชน์ของจี้ใหม่ มีแค่นี้แหละ <laughs> มีแค่นี้จริงๆนะ ใช่ไหมน้องจิ้ง อ่ะ น้องจิ้งก็คิดเห็นเหมือนกันกับลุงนะครับผมว่า เออจี้ใหม่มีประโยชน์แค่นี้หรอ อืม <laughs> แค่นี้ แค่นี้จริงๆ โอเค ทอยสิบ แล้วก็น่าจะลงเมืองของเขาตรงนี้เนาะ เอาล่ะ ฟิว เอาไปลงเมืองตรงนู้นทำไมอ่ะ ก็เป็นบอทนะครับผม เราอย่าไปคิดอะไรซับซ้อนกับบอท เออ อย่าไปคิดเยอะ โอเค ทอยสี่นะครับผม เลือกไหม ไม่เลือกนะครับผม จบ turn off ดีด้วยนะเนี่ย อันนี้เป็น off ตกเมืองของตัวเองนะครับผม คูณสอง สี่แปด พร้อมกับล็อกเมืองนะ โอ้โห off ดีแค่ไหนอ่ะ ใส่มาทำไมอ่ะ เราไม่ได้ไป warp ตกเมืองตัวเองซะหน่อย เรา warp ไปพื้นที่ที่ว่าง แล้วก็ก่อสร้าง landmark นะครับผม ถ้าเป็นจี้จริงๆนะ เอาไว้ก่อสร้าง landmark ถ้าก่อสร้าง landmark มีเยอะแล้ว หรือว่ามีเพียงพอแล้วที่จะล้มศัตรูนะครับผม เราค่อยลงเมืองของตัวเอง อืม อันนี้คือในจินตนาการนะครับผม แต่ไม่สามารถทำเหมือนกับในจินตนาการได้ เพราะว่าหนึ่งทอยก็ไม่ตรง สอง skill ก็ไม่ออก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองไหมว่าเขาเป็นบอทจริงหรือว่าบอทปลอม โดยการที่ลุงนั้นจะมาป้ายสีเมืองนี้นะครับผม อ่ะทอยสี่ไปเลย โหดปะ โหด ลุงเล่นอะไรอยู่เนี่ย อ่ะมาเมืองถูกๆหน่อยก็แล้วกัน แต่เท่ากันหมดนะครับผม อ่ะตรงนี้เลย โอเค อ้าว ไม่ป้ายสีอ่ะ อ้ายแย่จัง ยกเว้นข้ามมาทางออกนะครับผม แต่ป้ายสีไม่ออก ป้ายสีซึ่งมัน กี่เปอร์นะ ไม่อยากให้ดูเลยอะ แต่ขอหน่อยก็แล้วกัน นี่นะครับผม แปดสิบ มัน turn ที่สองแล้วเนาะ แปดสิบบวกสิบห้า เท่ากับ เก้าสิบห้า เปอร์นะครับผม ใครบอกลุงดวงไม่ดี ไม่จริงนะครับผม ไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ออก มันออกนะครับผม มันออกแบบไม่มีอะไรกั้น นี่ไง ป้ายละ เห็นไหม นี่ถ้า skill ออกมันเล่นง่ายจะตายเนี่ย แต่ทำไม skill ไม่ออก แย่จัง อ่ะ ตอนนี้นะครับผมก็มาเจอกับคนจริงๆแล้ว มาคนจริงๆแล้วคนโหดด้วยนะครับผม น้องสกาก้าเนาะ ลุงไม่คิดว่าลุงจะ ทำแลนด์มาร์คได้เร็วเท่าเขานะครับผม แต่ลุงก็จะพยายามก็แล้วกัน โดยการทอยเบิลสองไปก่อนเลย อ่า ตานี้ดีนะครับผม ออกมาก็ทอยได้เบิลเลย เพราะว่าซื้อไง <laughs> โอเค ได้สี่นะครับผม แถวนี้เขาก็ไม่สามารถก่อสร้างได้แล้ว ยกเว้นแต่ว่าตรงนี้ อ่า เราก็ดักไว้เลยครับ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ทอยเบิลสองแบบนี้ สุดยอด ทอยเบิลสองได้สาม แล้วก็ไม่เลือกด้วย ถ้าเลือกจะดีมากนะครับผม โอเค แล้วก็วาร์ปแบบนี้นะครับผม วาร์ปไป อ่าฮะ โอเค กดเรียบร้อย แถวแรกเป็นของเราแล้วนะครับผม ถ้า turn ต่อไปเราทอยเบิลสองได้ แล้วเราทอยถอยหลังต่อได้นะครับผม แล้วก็วิกแล้ว นี่ไง มันง่ายไหม ถ้า skill ออกอ่ะ มันง่ายมากนะครับผม มันแบบ very อ่ะ very easy โอเค วน แล้วเขาน่าจะรวม land ตรงนี้เนาะ เขาไม่รวม land นะครับผม เพราะว่าเขารู้ว่าถ้ารวม land ไปอ่ะ ลุงก็ยึดอยู่ดี มันเป็นเทคนิคที่ฉลาดมากเลยนะ สุดๆ amazing อันนี้ลุงจะทอยสี่ถอยหลังนะครับผม เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อแบบเขาไม่ไม่ไม่อ่าเขาไม่รวม land ตรงนี้ไง ป้ายสีเมืองเดียวมันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ แต่เรารวม land จะหมดแล้วนะครับผมตอนนี้เขามาป้ายก็คือจบเกม อ้าววาร์ปเหรอ วาร์ปไหมอ่ะ โอ้ยไม่วาร์ปรอดไป โอเค ทอยหกไปเลยนะครับ ได้หรือเปล่า โอเคได้ แค่นี้แหละ อืม ต้องสาม turn แน่กว่าจะวิก มันดีจริงๆเหรอจี้เนี่ย ลุงเริ่มคิดแล้วนะ น่าจะคิดได้ตั้งแต่ตาแรกนะครับผม โอเค ตาสุดท้ายนะครับผมมาเจอกับไวมูฮุนเนาะผู้ซึ่งเป็นตัวละคร รีแลงประจำโอ้โห เหมือนรู้ว่าจะเจอสายวีค อ่าการที่เราจะกันหมวกฟักทองได้เนาะเราต้องต่อยเขานะครับผม แต่ก่อนที่เราจะต่อยเขาเราต้องมีเมืองก่อนเราถึงจะต่อยเขาได้ ดังนั้น ก็เอสิอีกแล้ว โอเค สร้างแลนเก่งจังเลย ทำไมทำไมเขาถึงก่อสร้างตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะเราไม่จำเป็นต้องวิกแถวนี้ก็ได้นะครับผมเราไปวิกแถวสองก็ได้นะ อ่าอ่ะไม่ไม่ได้ละเขาไม่ให้ไปนะครับผม <laughs> ถ้าเขาไม่ให้ไปแบบนี้แล้วก็อ่ะอยู่แถวนี้ก็ได้เออ เราจะไม่ใช้ประโยชน์จากโอ้โห ผุด ผุดผุดข้างหน้าแบบนี้เลยเหรอได้ได้ น้องไว้มูฮูนได้เลยครับ ผุดแบบนี้ผุดแบบนี้ก็ได้ดีครับผม โอเคเบิ้ลสองเบิ้ลสองเดี๋ยวเราบินมาตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วเราก็ป้ายสีนะครับผมยกเว้นข้ามมาทางก่อสร้างอ้าว เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ดิเราก็รวมไม่ได้ดิ นาย ไม่ได้ นายจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้ ทำไปแล้วด้วย โอเคเก้านะครับผมแล้วก็บัตรเชิญปาร์ตี้ไหม ไอ้น้องจิ้งอย่าดิอย่ารบกวนสมาธิ เขาก็บัตรเชิญปาร์ตี้นะครับผม น้องมีความสามารถในการบัตรเชิญปะน้องมีนะครับผมน้องมี โอเคโอ้โหเมืองแพงเหมือนกันนะเนี่ยใช้การ์ดป้องกันไปแล้วเราก็ทอยสิบอืมเราจะเสี่ยงทอยสิบสองไหมเราเสี่ยงทอยสิบสองนะครับผมเผื่อเลือก เราจะได้ภูมิใจเนาะอ่าไม่ได้นะครับผม มันมัน <laughs> ก็ก็มันไม่ได้สิบสองอ่ะแต่แต่ไม่เป็นไรเราจะวัดมาที่เก้านะครับผม พอเราวัดมาที่เก้าเสร็จแบบนี้ปุ๊บอ่าเดี๋ยวเราจะทอยเบื้องสองนะครับผม ได้ไหมไม่ได้นะครับผมไม่ได้แบบนี้อ่าแต่เลือกนี่ไง ชนะด้วยความสามารถของจี้ใหม่ตบมือสิครับผม ในที่สุดน้องก็มีประโยชน์นะครับผมสองตาสุดท้ายเนาะแต่สองตาแรกไม่นับนะครับผมเพราะว่าความสามารถของจี้อะไรไม่ออกเลยนะครับผมเป็นตาฟรีไป เป็นไงจี้ใหม่ ควรไหม อืมด้วยความเห็นส่วนตัวของลุงนะครับผมตัวละครเราอ่ะมันก่อสร้างแลนด์มาร์คได้ไวอยู่แล้วเนาะจี้เนี้ย มันหายไปแค่การก่อสร้างแลนด์มาร์คไวๆหายไปนะครับผมมันก็ยังใช้ยากอยู่ดีอะเนาะพอมีก่อสร้างแลนด์มาร์คมามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่มาใหม่ๆตอนเนี้ยหรือว่าตัวละครที่เก่าแล้วนะครับผมมันมักจะเป็นตัวละครที่ก่อสร้างแลนด์มาร์คได้ไวอยู่แล้วเนาะจี้นี้มีประโยชน์เพียงแค่เลือกไปยังพื้นที่ที่ทอยได้นะครับผมซึ่งในเซิร์ฟเนี้ยมันมีความสามารถในการดักวาร์ปแล้วก็ความสามารถในการกำจัด จำกัดวาร์ปอยู่นะครับผมถ้าเราเลือกวาร์ปไป แล้ว ยังไงดีอ่ะมันจะเสียโอกาสมากมายเลยนะครับผมอืม นึกออกไหมลุงนึกออกแต่ลุงกลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดไม่ได้อ่ะมันถ้าเราวาร์ปไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะเราก็จะเสียวาร์ปไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะถ้าวาร์ปไปแล้วมันไม่วิกวาร์ปไปโดนดักวาร์ปไปโดนย้ายไปคุกเงี้ยแล้วก็เผื่อในอนาคตเราจะใช้จำนวนวาร์ปในการเด้งแล้วก็ไปตกแลนด์มาร์คแล้วก็โจมตีเขาต่ออะไรประมาณเนี้ยมันจะมันจะหายไปนะครับผมดังนั้นจี้เนี้ยลุง ในความเห็นส่วนตัวของลุงนะก็ ยังไม่น่าหาเท่าที่ควรนะครับผมถ้าจะเดินหน้าถอยหลังอ่ะใช้หมัดนวมสับเปลี่ยน น่าจะ work กว่าเพราะว่าหมัดนวมสับเปลี่ยนอ่ะมันสามารถต่อยศัตรูให้ไปที่เมืองเราได้แล้วเขาจะติดคุกแล้วความสามารถตอนที่เขาออกคุกอ่ะหรือว่าตอนที่เขาอยู่ในคุกอ่ะมันจะไม่ออกนะครับผมอืมแล้วถ้าเราเลือกเดินหน้าถอยหลังอ่ะ ไอหมัดนวมต่อยอ่ะมันจะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเดินผ่านก็คือต่อยเลยนะครับผมถ้าเรามีเลือกเดินหน้าถอยหลังนะ อืมแค่นี้แหละ ขอแค่ให้เราทอยแม่นๆอ่ะอยากไปไหนก็ทอยแม่นๆก็แล้วกันแค่เนี้ยก็ไม่ต้องหาจี้ใหม่แล้วเนาะส่วนใครปิดแล้วนะครับผมอ่อก็อยากฟังความคิดเห็นเนาะของคนปิดว่าจี้ใหม่อ่ะมันมันดีไหมแต่ลุงใช้จี้ทดลองอ่ะมันไม่ดีหรอกเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เท่าอ่า skill ก็ไม่เหมือนนะครับผมแต่ แต่ อืมก็นั่นแหละนะอืมโอเคสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการหยุดวัน weekend เนาะเสาร์อาทิตย์นะครับผม สำหรับวันนี้ไปละขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับจุ๊บๆจะจบก็จบว่ะ